หนึ่งสอง เอ๊ะ ถอยเลย หนึ่งกิโลแรกทางขึ้นไม่มีลงแม้แต่นิดเดียว
เติมเติม
หน่วยปฐมพยาบาล
มาเติมเมื่อกี้โคโยตี้
เดี๋ยวอุ้ยตะปูแหลมมากตะปู
ชมดิ สดชื่นด้วย
เฉยๆว่ะ
เมื่อกี้ตุ๊กตาจะตกเหรอต้องค่อยๆจับทีละคนต่อกัน
โอ้โห เสียวหลังมาก
ใครก็ได้รูปหลังผมเนี่ย เทพเลยอะ
ว้ายเดี๋ยวก็นะ ว้ายว้ายโดนมือไหมน่ะ ไม่ทัน
โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บี ที เอส สะพานควายนะเรานัดกับเพื่อนไว้ที่โลตัสลาดพร้าวนะสมาชิกคนแรกของเรา สวัสดีค่ะ มาถึงนานยังสวัสดี เจออีกหนึ่งคนนะครับ เฮ้
พี่วันดี
อะไร
ตกใจหมดเลย
อ่ามาเจอกันอีกแล้ว มุก ตัวป่วนของทริป
ไปไปไปกันต่อ
ไปครับตอนนี้เราอยู่กันสี่คนแล้วแก๊งเดิมนะที่ไปเปโต๊ะรอสู่รอบที่แล้วนะครับ
มีพี่เอาแมวมาด้วย
กระเป๋าใหม่เหรอ
ก็ไม่จ้า
เอาไปซับดีไหม
ดี
รองเท้ารองเท้าใหม่ด้วย
ไม่เราไม่ได้ตรงนี้ค่ะ
ใหม่ยกชุด
พร้อมค่ะ
เกาหลีเลยนะคะ
สียังใช้เหมือนเดิมเลย
ไม่เขาที่เราใส่สีชมพูเหรอ
กางเกง
ไม่ใช่เขาแล้ว
พี่เอาคู่นี้มาเลยกับรองเท้าแตะ
เพราะยังไงมันก็ลุยนะ
ขากลับลุยนี่
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรนะ
แป้งค่ะ
แป้ง
สดนะพี่ชิ
อ๋อรับน้องใหม่ยังเฮ้ยเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ
พี่แบงค์พี่แบงค์เจอแล้วนะคนเนี้ย
ครับ
สวัสดี
สวัสดีพวกเธอทั้ง แล้วนะมันคืออาถรรพ์ซื้อปุ๊บมาปั๊บ
ซื้อปุ๊บมาปั๊บคลิก
ใช่ปะ ไม่ใช่ ยังไงอะ
อะไร
เอาไปหนึ่งสอง
เอ๊ะ
เอ๋ สวัสดี ของเยอะเปล่าสวัสดี
ไอจ๋าเป็นไม่เราอะไรกันเหรอ
โดนโดนพี่บุ๊กตบ
มีเบียร์เผื่อเปล่ามีเบียร์เผื่อเปล่า
ไม่มีแล้วไปกินมาแล้วสามขวด
โอ้ย ต้อง
ตำรวจจับนะคะ
ถอยเลย ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงพอดีแล้วเราก็เดินทางมาถึงที่บ้านศพกายนะครับ ก็
ปีเธอเดี๋ยวไหล
ล้างหน้าแปรงฟันทำธุระอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะไปขึ้นรถแล้วก็เดินทางกันต่อ รถเรา
ลงไปทำไมนะ
นั่งรถมาประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็จะเจอเซเว่นนะระหว่างทางตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนะที่เราสามารถซื้อขนมซื้อน้ำได้นะครับ
แล้วเราต้องเดินเข้าเหรอ
อ๋อเปล่าครับ ทุกคนเราถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะนั่งรถมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเองแป๊บเดียวนะ แต่ว่าระหว่างทางนี้ก็จะมีฝุ่นอยู่หน่อยๆนะครับผม สี่กิโล เราจะเดิน กี่นาทีกันดีครับ พร้อมแล้วครับ ทำเลยฝากขวดน้ำ ไปลูกไปเจอทุกที่ นี่มันเว็บปีศาจ โอ้โห
ถ้าจะแรงว่ะ
โอ้ยหาทางลงไม่เจอ ขึ้นอย่างเดียวเลย
ใครมันโทรมาวะ ฮัลโหลเมื่อกี้นะ
รถยังอยู่นี่อยู่เลยเว็บ รีวิว หนึ่งกิโลแรกนะเราเดินมายี่สิบแปดนาที หนึ่งกิโลแรกทางขึ้นไม่มีลงแม้แต่นิดเดียว แล้วห้าร้อยเมตรก็คือยังชิวๆนะพอหลังจากห้าร้อยเมตรหลังเนี่ยคือโอ้ทางอย่างที่เห็นนะทุกคนหมอ
หมอบอกเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
ใครมียาดมให้หมอบ้าง พอด้วย
ชื่นใจ
เติมเติม
หน่วยปฐมพยาบาล
มาเติม
ไม่โดด
อ่ะ
อ๋อ
เออชื่น
เห็นไหมเนี่ย
เนี่ย ไม่มีกลิ่นไหม้สักเอะ ดมดิ สดชื่นด้วย
เฮ้ย ดี
ดี มันดีมาก
โอ้ย หอม
อะไรหอมอะไรหอมมาก
ลองดู อ่ะสองทางเลือกทางไหน อะไรนะ ได้เลย ลงไปด้านล่างนะ น่าจะเดินลงไป โดดน้ำหรือเปล่า <laughs> นั่นอะ ขอบคุณครับ ต่อคิวต่อคิว มีข้าวเหนียว ทุกคนหลังจากที่เราได้กินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสิบแปดเราก็กำลังจะลงไปเล่นน้ำด้านล่างนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆเราลงไปแล้วนะ เราตามมาทีหลัง นี่เลยที่พักของเราอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ตุ๊กตา ไม่นั่งเหรอ
นั่งแล้ว
นั่งลงอีก
แต่ไม่สามารถเหยียดขาออกไปได้
ทำไม
โอ้โห เสียวหลังมาก
นั่งเลย ไม่มีอะไร
เอ้ยอุ่นเลยเพราะพี่นั่งอ่ะมันโดนพี่แล้วก็โดนหนูไงมันเลยอุ่น
ใจคือน้ำข้างบนนี้เย็นมาก ลงได้แค่ครึ่งตัวนะไม่อยากลงไปเต็มตัวเพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นเศษ หินอะไรเล็กๆน้อยๆเต็มหมดเลยนะ ตุ๊กตากินตุ๊กตาน้อยสุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ตุ๊กตาเหมา ติดต่อกันเลย
โอ้ เหมือนนั่งให้โดนอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ต้มเลยอ่ะกินได้เหรอ
กินได้
ชาอะไรก็ไม่รู้
พี่เชตีไข่ลงไปได้เปล่า
นี่น่ากินได้
แต่ผักแน่นหนาแน่นมากเลยอะ
อุ้ยบ้านหนูโอ้โหหมูกระจุยเลย โอ้ยบ้านหนูโอ้โห
บ้านบ้านนู้นอะบ้านนู้นบ้านนู้นอะผัก
ดูกินตลอดเลย
ดีมาก
เย้ ว่าว่าแต่
แล้วหนูต้องส่งให้ใครอะ
กับรักที่มันนานนาน
พี่ควรไปไหนอะ
ยังอยู่รออยู่ อยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตุ๊กตาทำอะไรตุ๊กตาถ่ายดาวเหรอ ทุกคนครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะเมื่อคืนเนี่ย หลับสบายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะบรรยากาศดีมากๆเลย ทุกคน ไปขึ้นแพ แพของเราที่เราจะล่องกลับนะ ลำละ ลำหนึ่งสี่ลำหนึ่งหกคนไปไปเปียกและไปสนุกกัน
เกิน
เอาอันนี้ไว้
เขาให้คนพูดมากอยู่ด้วยกันไงพี่นิก
อันนี้ไว้ริมได้ไหมคะ
ความสนุกเริ่มต้นขึ้นแล้ว สายหิน ด้านหน้าหย่อนเยอะเลยอะ ไปแล้ว ไป รับเลยรับเลย โอ้โห ไม่แล้วกางเกงไม่กันน้ำแล้ว
ไปอีกเหรออาจจะจะเนี่ยไปสิ แบบปัด
ไม่ถึง
ว้ายว้ายโดนมือไหมน่ะ ไม่ทันเมื่อกี้พาวเวอร์ออฟไปก่อนมันดับไป
พี่แล้วเวลาแพมันลงไปอ่ะเอาขึ้นไปอ่ะครับ
ต้องใส่ร่มขึ้นไปครับใส่ร่ม
ใส่รถอ๋อยกใส่รถขึ้นไปอ๋อ
อ๋อ ข้างบนมีตู้เย็นไหม
ไม่มีครับต้องไปซื้อ
เหรอ
ทุกคนตอนนี้เราก็ล่องแพมาถึงจุดที่เราลงรถตู้กันแล้วนะใช้ระยะเวลาไปสองชั่วโมงกับอีกสิบนาทีนะครับผมสนุกมากๆบางจุดก็เสียว อยากให้เพื่อนๆได้มาลองสัมผัสนะครับผมโป่งแง้นเดินป่าล่องแพหรือจะล่องแพก็ได้นะแล้วแต่สะดวกก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทริปต่อไปไปที่ไหนฝากติดตามนะครับประเทศไทยไปไหนดี ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย